เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เดือดทะลุปลอด งานนี้เขมรมีหนาวแน่ หลังทำซ่าท้าทายอำนาจรัฐไทย เจาะลวดหนามป่วนเจ้าหน้าที่ชายแดนบ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้ว จนตำรวจควบคุมฝูงชนของเราต้องเลือดตกยางออกไปถึงสี่นาย คิดว่าทำแล้วจะลอยนวลเหรอคิดผิดแล้ว ล่าสุดสัญญาณเดือดถูกส่งตรงมาจากเมืองหลวงพลต.ชัยฤทธิ์โพอะผู้การกองกำกับการอารักขาและควบคุมฝูงชนตบโต๊ะสั่งลั่นเตรียมกำลังให้พร้อมเสียงคำรามของเครื่องยนต์จากจีโน่รถฉีดน้ำแรงดันสูงอสุรกายพ่นน้ำขนาดยักษ์ถูกปลุกขึ้นมาวอร์มเครื่องรอแล้วไม่ใช่คันสองคันแต่มาเต็มอัตราศึกถึงสิบคันย้ำสิบคันเต็มๆเตรียมเคลื่อนทัพมุ่งหน้าสู่ชายแดนสระแก้วภารกิจนี้มีเป้าหมายเดียวคือดับซ่าม็อบเขมร อย่าคิดว่านี่คือรถดับเพลิงธรรมดาเจ้านี่คือฝันร้ายของพวกป่วนเมืองจีโน่แต่ละคันแบกน้ำมามหาศาลถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรหัวฉีดบนหลังคาสามารถซัดกระแสน้ำออกไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตาถึงหกสิบห้าเมตรจะอยู่ไกลแค่ไหนก็หนีไม่พ้นแถมยังปรับทิศทางได้รอบคันสามร้อยหกสิบองศาดักได้ทุกมุม ที่เด็ดกว่านั้นคือน้ำที่ฉีดออกมาไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาแต่ผสมสีชนิดพิเศษที่ล้างออกโคตรยากโดนทีเดียวก็มีตราประทับไปทั้งเสื้อผ้าเป็นการมาร์กหน้าตีตราแยกผู้ชุมนุมออกจากประชาชนทั่วไปอย่างชัดเจนใครเป็นใครใครตัวดีตัวร้ายเห็นกันจะจะยังไม่หมดเจ้ายักษ์จีโน่ไม่ได้มีดีแค่พลังน้ำมันยังติดตั้งเครื่องเสียงความถี่สูงหรือ แอล อาร์ เอ ดี ลำโพงขนาดยักษ์ที่สามารถส่งคลื่นเสียงทรมานประสาทหูได้ในระยะไกลแค่เปิดเสียงเตือนก็ขี้หดตดหายกันแล้วถ้ายังดื้อด้านมันก็สามารถปล่อยแก๊สน้ำตาออกมารอบคันมีระบบโฟมดับเพลิงในตัวเพื่อเจอพวกบ้าพลังจุดไฟก่อความวุ่นวายตัวรถก็หุ้มเกราะกันกระสุนรอบคันกระจกทุกบานมีตะแกรงเหล็กป้องกันด้านหน้ามีกันชนเหล็กขนาดมหึมาพร้อมเคลียร์ทุกสิ่งกีดขวางแถมยังมีกล้องวงจรปิดรอบคันบันทึกทุกการกระทำหน้าโง่ๆของพวกคุณไว้เป็นหลักฐานมัดตัวในชั้นศาล นี่คือคำตอบจากฝั่งไทยพวกคุณทำร้ายเจ้าหน้าที่เราก่อนพวกคุณล้ำเส้นก่อนตอนนี้ถึงตาเราเอาคืนบ้างรถน้ำจีโน่ทั้งสิบคันไม่ได้ออกมาวิ่งเล่นแต่มาเพื่อปฏิบัติภารกิจจริงตอนนี้ทุกคัน standby รอแค่คำสั่งสุดท้ายจากผู้บังคับบัญชาเท่านั้นแล้วเจอกันที่หนองหญ้าแก้วบอกเลยว่างานนี้มีชุ่ม
ตัดภาพกลับมาที่สถานการณ์สดๆร้อนๆบริเวณชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้ว หลังจากเมื่อวาน สิบเจ็ด กยทำกลางอหังการปะทะกับเจ้าหน้าที่ไทยจนมีผู้บาดเจ็บ วันนี้ สิบแปด กยดูเหมือนม็อบเขมรจะยังไม่เข็ด แต่ก็ออกอาการขยาดอย่างเห็นได้ชัด ช่วงเช้ายังเงียบกริบ สงสัยยังเลียแผลจากแก๊สน้ำตาและกระสุนยางของไทยไม่หาย แต่พอสายๆหน่อย เลือดนักสู้หรือนักป่วนมันคงขึ้นหน้า ประมาณเที่ยง สี่สิบ นาที เริ่มมีเงาของม็อบเขมรปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ค่อยๆทยอยกันมาเหมือนมดแตกรัง พอถึงบ่ายสองห้าสิบห้าชาวเขมรเริ่มเอาจริง ขนรถมาจอด ขนเสบียงมาตั้งเต็นท์ปักหลักกันที่บ้านเปรยจาน กะจะตั้งเป็นฐานบัญชาการก่อความวุ่นวายกันเลยทีเดียว แต่ฝั่งคฟอของไทยเราก็ไม่ประมาทครับ เขาประจำที่เตรียมพร้อมดูแลความสงบเรียบร้อยทันที นิ่งๆแต่พร้อมบวกตลอดเวลา ที่น่าแปลกคือวันนี้ดูเหมือนฝ่ายปกครองของเขมรเองจะพยายามคุมเกม กั้นแนวไม่ให้เขาบ้านของตัวเองลงไปในพื้นที่ปะทะเหมือนเมื่อวาน แต่ดูเหมือนจะคุมไม่อยู่ เพราะพอสี่โมงเย็นเท่านั้นแหละ ม็อบเขมรเริ่มเคลื่อนตัวไปรวมกันที่ป่าอีกครั้ง คราวนี้มาพร้อมอาวุธครบมือ ทั้งไม้ทั้งหนังสติ๊ก แถมยังมีการเตรียมตัวมาอย่างดี มีการแจกหน้ากากป้องกันแก๊สน้ำตากันเป็นเรื่องเป็นราว และที่มันน่าตบกะโหลกที่สุดคือความปากดี มีวัยรุ่นเขมรโพสต์ภาพลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นสุดท้าทาย ไม่กลัวแก๊สน้ำตาของพวกเสียม สยามโว้ย แน่จริงก็ยิงมาเลย วันนี้กูใส่หน้ากากมาเต็มยศ ไม่หวั่นอะไรทั้งนั้น แต่ขอแค่แก๊สน้ำตานะ กระสุนยางไม่ต้อง เพราะพวกเรามามือเปล่า ไม่มีอาวุธ แม่ ไอ้ที่ถืออยู่ในมือนั่นมันก้านกล้วยหรือไงวะ ปากบอกไม่มีอาวุธ แต่ภาพที่ออกมามันฟ้อง แต่จุดที่เลวร้ายและน่าสมเพชที่สุดก็มาถึง ตอนห้าโมงเย็น ภาพที่เจ้าหน้าที่เราบันทึกได้คือ ชาวบ้านเขมรเริ่มพาลูกเด็กเล็กแดงอายุตั้งแต่ สาม ขวบยัน สิบ ขวบ เข้ามาในพื้นที่ชุมนุม นี่มันอะไรกันครับ คิดจะใช้เด็กเป็นโล่มนุษย์เหรอ ความเป็นคนมันหายไปไหนหมด คิดจะใช้เด็กตาดำๆมาเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง เป็นยุทธวิธีที่สกปรกและไร้ซึ่งมนุษยธรรมที่สุด นี่คือสิ่งที่คนทั้งโลกต้องประณาม พวกคุณกำลังลากเด็กที่ไร้เดียงสา ลงมาสู่ความขัดแย้งที่อันตราย เพียงเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดถึงขีดสุด ม็อบเขมรมาพร้อมกับแผนสกปรก ขณะที่อสุรกายพ่นน้ำจีโน่ทั้งสิบคันกำลังมุ่งหน้ามา การปะทะระลอกไหลใกล้จะอุบัติขึ้นทุกวินาที และครั้งนี้มันจะไม่จบง่ายๆแน่
เวลาเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ทุกวินาทีที่ผ่านไป อุณหภูมิที่บ้านหนองหญ้าแก้วกลับร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆ ห้าโมงสิบนาที ม็อบชาวเขมรเคลื่อนตัวไปรวมกันที่คูน้ำ ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด แสดงถึงความไร้ระเบียบวินัยและความไม่เคารพต่อพื้นที่ ทำตัวเหมือนเจ้าป่าเจ้าเขา และแล้วความกลัวก็เริ่มจับใจ ห้าโมงยี่สิบห้านาที เสียงหึ่งหึ่งบนท้องฟ้าทำให้พวกเขาสะดุ้งหยง โดรน ใช่แล้ว โดรนตรวจการของฝ่ายไทยบินขึ้นสำรวจสถานการณ์ ทันทีที่เห็นโดรน กลุ่มม็อบที่ทำท่าเก่งกาจเมื่อครู่ก็แตกตื่น วิ่งหาที่หลบกันวุ่นวายเหมือนหนูเจอแมว นี่ขนาดยังไม่เห็นรถจีโน่ แค่เจอโดรนบินตรวจการยังขวัญกระเจิงขนาดนี้ แล้วถ้าเจอของจริงเข้าไปเต็มๆจะเป็นยังไง นี่คือภาพสะท้อนความจริง ปากเก่ง ท้าทาย แต่พอเจอเทคโนโลยีการทหารของจริงเข้าไปก็ปอดแหก การส่งโดรนขึ้นไปไม่ใช่แค่การหาข่าว แต่มันคือการส่งสารไปเตือน เป็นสงครามจิตวิทยา บอกให้รู้ว่าทุกการกระทำของพวกคุณอยู่ในสายตาเราหมดแล้ว เราเห็นทุกอย่าง เรานับได้ทุกหัว เรารู้ว่าใครเป็นใคร ใครถืออะไร และใครที่อุบาทพอที่จะเอาลูกตัวเองมาเป็นโล่มนุษย์ ข้อมูลทุกอย่างถูกส่งตรงไปยังศูนย์บัญชาการผบ.เหตุการณ์กำลังประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์ ข้อมูลจากโดรนจะถูกนำมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนปฏิบัติการขั้นต่อไป จะจัดการกับม็อบที่ฮึกเหิมแต่ขี้ขลาดนี้ยังไง จะทำยังไงกับแผนการชั่วร้ายที่ใช้เด็กเป็นเกราะกำบัง นี่คือการวัดใจครั้งสำคัญ ฝ่ายไทยเรามีทั้งแสนยานุภาพและหลักมนุษยธรรม เราจะไม่ทำร้ายเด็กและผู้บริสุทธิ์ แต่เราก็จะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมารุกล้ำอธิปไตยและทำร้ายเจ้าหน้าที่ของเรา ความอดทนมันมีขีดจำกัด และดูเหมือนว่าคืนนี้ ขีดจำกัดนั้นจะถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงที่สุด ฝั่งม็อบเขมรเองก็กำลังเข้าตาจน จะเดินหน้าบุกต่อก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง แค่โดรนยังขนาดนี้ แล้วทัพรถฉีดน้ำที่กำลังมาจะขนาดไหน แต่จะให้ถอยกลับไปก็เสียหน้า อุตส่าห์ปลุกระดมกันมาขนาดนี้ สถานการณ์ตอนนี้เหมือนระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลัง เสียงท้าทายจากโซเชียลมีเดียยังคงดังก้อง ภาพเด็กๆที่ถูกลากเข้ามาในพื้นที่ยังคงติดตา และเสียงคำรามของเครื่องยนต์จีโน่ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ ค่ำคืนนี้ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จะเป็นคืนที่ยาวนาน และอาจจะเป็นคืนตัดสินชะตาของความขัดแย้งนี้ จับตาดูให้ดี อย่ากระพริบตาเด็ดขาด หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ